สวัสดีผู้ติดตามช่องจัตุรัสออยทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปผมเอามาต่อใช้งานจริงแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นตัว Solar Charger นะครับ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ ของ suoer นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูแผงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ก็ให้กำลังไฟประมาณสิบแปดโวลต์นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ ต่อสายลงมานะครับ บวกลบนะครับ เมื่อต่อไฟลงมาแล้วนะครับ อ่าสองตัวนี้นะครับ จะเป็นจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ บวกลบนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัว กันไฟเกินนะครับ กัน ก็เรียกว่ากันฟ้าผ่านะครับ อ่า แล้วก็ ให้ต่อ บวกกับลบมาคู่กันแบบนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์นะครับ ดี ซี บวก ดี ซี ลบนะครับ ก็ต่อ เขาเรียกว่าต่อขนานนะครับ อันนี้ก็ต่อสายกาวนะครับ นี้ผมเอาสายกาวเล็กหน่อยนะครับ จริงๆต้องเอาสายกาวตัวเส้นใหญ่นะครับ แต่ก็อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ จาก เบรกเกอร์ตัวนี้มาเข้าที่แผงโซลาร์เซลล์คือตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์โซลาร์เซลล์บวกลบนะครับ แล้วก็ อันนี้จากแบตเตอรี่นะครับ สองเส้นนี้จากแบตเตอรี่บวกลบนะครับ ผ่านเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มาเข้าดูเส้นเล็กก่อนนะครับ เส้นเล็กก็จะมาที่ไป ไปที่ control charge นะครับ ก็คือสองเส้นนี้นะครับ control charge นะครับ ส่วน สองเส้นนี้นะครับ เส้นใหญ่นะครับ สองเส้นนี้ก็ ไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วน แบตที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นแบต รถยนต์นะครับ แบตน้ำทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แบตรถเก๋งนะครับ ประมาณ ห้าสิบแอมป์นะครับ ประมาณห้าสิบแอมป์นะครับ มาดูข้างในนะครับ อันนี้ก็จากโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผมได้แจ้งไปนะครับ อันนี้จากแบตเตอรี่นะครับ จากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ สองช่องนี้จากโหลดนะครับ ผมต่อแยกเป็นสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งผมต่อ หลอดไฟสิบสองโวลต์โดยตรงนะครับ แต่ว่าผมตั้งเวลาไว้นะครับ แล้วก็ ที่ผมแยกออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือผมจะไปต่อสวิตช์นะครับ จะไปต่อสวิตช์ นี่ผมทำสวิตช์ไว้แล้วนะครับ อันนี้สวิตช์เปิดปิดไฟสิบสองโวลต์นะครับ เพราะว่า อ่าบางทีตอนกลางคืนผมไม่ได้ใช้ที่โรงรถนะครับ ผมทำสวิตช์ไว้ก็คืออ่าตรงหลอดไฟหลอดนี้นะครับ เพราะว่าบางทีตอนกลางคืนนะครับ อ่าเราไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์ตัวนี้ไว้นะครับ บางทีไม่ได้ใช้นะครับ ก็ปิดไว้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวที่ผมสั่งให้มันเปิดนะครับ ก็อยู่ข้างโรงรถนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่สั่งให้เปิดปิดตามที่ผมตั้งเวลาไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นหลอด อ่ากลมๆนี้นะครับ ที่ผมตั้งเวลาไว้นะครับ มาดูค่าที่ผมตั้งไว้นะครับ ว่าผมตั้งอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ กดลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้ แบตก็ สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับ ตอนนี้นะครับ ขณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โวลต์ที่มาจากแผงนะครับ ประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้เป็น ขนาดวัตต์นะครับ ของแผงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เซตการชาร์จ ลงแบตเตอรี่นะครับ ก็ สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ถ้า แบตเตอรี่ต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ โหลดก็ตัดนะครับ ช่องนี้นะครับจะจะไม่ติดนะครับ อันนี้จ่ายไฟให้โหลด สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ผมให้มัน เปิดตอน หกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ปิดตอน สามทุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลานะครับ อ่า อันนี้ผม อันนี้มาดูรายละเอียดก็คือผมเปิดตอน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็ปิดตอน สามทุ่มนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด อ่า โหลดดูนะครับ อ่า ตอนนี้ไฟติดนะครับ ตอนนี้ไฟติดนะครับ อ่า ไฟตรงนี้นะครับ ไฟติดนะครับ แต่ว่าไฟที่โรงรถนะครับ ตรงนี้จะไม่ติดนะครับ เพราะว่าผมทำสวิตช์แยกไว้นะครับ พอผมเปิดสวิตช์มันก็จะติดนะครับ นี่นะครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้ก็ต่อกับปลั๊กนะครับ แล้วก็ผมก็ต่อ อ่า ลงมาก็ ไว้สำหรับใช้งานนะครับ อันนี้ปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ